ถ้าเราเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้ที่เป็น square root ที่ถอด root ไม่ได้และไม่พอนะ เป็นการบวกลบ square root และเป็นเศษส่วนอีกมามีวิธีการทำไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ จะทำอย่างรวดเร็วเลยมา ทีนี้เราจะเห็นว่าเป็น root 147ใช่ปะเราต้องแยกก่อนว่าอะไรคูณกันได้147เองพี่ก็แยกมาแบบนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็คือเป็น7คูณกับอะไร21ถูกปะตัวอื่นก็จะเป็นอะไรลบ7 root 27วะพี่ก็แยกไปแล้วก็คืออะไรคูณกัน27คือ3คูณ9ใช่ปะแยกไปแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้แล้วก็ลบกับ11 root 3เองทีนี้ถ้าใครทำได้ก็ลองทำไปก่อนนะแล้วก็ลองเช็คคำตอบดูว่าตรงกันไหมวิธีการทำต่อไปคือน้องก็แยกต่อไปนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ก็คือจะกลายเป็นอะไร21คือจาก3คูณ7ใช่ปะแยกไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เนี่ยนะแล้วก็ลบกับอะไรตรงนี้จุดเนี้ยคือความจริงแล้วอะจุดเนี้ยน้องสามารถที่จะถอดรูปมาได้เลยนะก็แล้วแต่แต่พี่จะกระจายมันออกไปนั่นเองคือจะกลายเป็น3คูณ3นี้ก็ได้นะเผื่อใครตามไม่ทันเนาะแบบนี้ก็คือ9เกิดจาก3คูณ3เองเนี่ยประมาณนี้นะจากนั้นก็คือก็ลบด้วยอะไร11 root 3ใช่ไหมแบบนี้เนาะจากนั้นยังไงต่อให้เอาตัวซ้ำ2ตัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาออกไป1ตัวและไปคูณกับตัวด้านนอกแบบนี้นั่นเองไปคูณเลยก็จะได้เป็นแบบนี้21ถูกไหมคือเอา7คูณกับ21เองเพราะว่า7คือตัวซ้ำ2ตัวเอาไป1ตัวใช่ไหมต่อไปลบกับอะไร ตัวซ้ำ2ตัวคือ1ส่วน3ไหม ก็คือเอาออกไป1ตัวก็คือจะกลายเป็นว่า7คูณกับ1ส่วน3เองแบบนี้แล้วก็ด้านในก็คือติด root ไว้นั่นเองติด root ไว้คือ root 1ส่วน3เองแบบนี้จากนั้นคือลบด้วยอะไร เจ้า11 root 3นั่นเองถูกไหมอันนี้ก็คือพิมพ์ผิดเนาะเขียนผิดเนาะตัวนี้ตรงนี้นะ root 3เองจากนั้นคือความจริงแล้วถ้าใครทำต่อได้ก็ทำไปนะแต่ว่าพี่ก็แค่ตรงนี้แล้วกันเนาะคำตอบคือจะเป็น21 root 3นะ ลบกับ7ส่วน3 root 1ส่วน3เองนะลบกับ11 root 3เองคือความจริงมันทำต่อได้นะคือน้องไป conjugate ทำให้ส่วนนั้นหาย root ออกไปจากนั้นคือทำต่อบวกลบได้อีกนิดหน่อยก็ตามนี้เนาะนี่ก็เป็นเคล็ดลับในการทำว่าถอด square root ยังไงบวกลบยังไงนั่นเองประมาณนี้ก็ลองฝึกฝนกันได้นะประมาณนี้